สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ปั๊มหอยโข่งนะครับ ของยี่ห้อ Handoro นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ นี่ครับ name plate ดูดส่งสูง สูงสุด 21 เมตรนะครับ แนวดิ่งนะครับ มวลน้ำปริมาณน้ำที่ได้ต่อชั่วโมงก็ 27,000 ลิตร หรือ 27 คิวนะครับ อันนี้เราใช้แผง 600 วัตต์นะครับ แผง 600 วัตต์นะครับจำนวน 4 แผงด้วยกันนะครับ เราก็จะมาดูความแรงกันนะครับ เริ่มทำงานครับ BC นะครับ DC บัตเลนนะครับ ต้องรอรอบเขานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ ยังไม่เต็มกำลังนะครับ เต็มกำลังอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ ลองแรง ตัวนี้ไม่มีแดดนะครับ นี่ครับ ความแรง ความแรงของเขานะครับ อยู่ที่ตัวนี้ 377 วัตต์นะครับ ดูครับความแรงครับ แรงมากเลยครับ สนใจกดซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ สีเหลืองนะครับ